ซื้อว่าจะไหไเราจะสจ้พ uh, er, ูนพูนพ er, ูนจ er. ักปีได้เนะจักปีได้จะสีปีอ๋อมาย่มมาย่มมายามเลยเนาะโดยโดยโดยคิดตงเลยเ้าสีปี ยังไม่งอดเด้ <c oughs> เออเพิ่นเก็บมาแต่มองหั่นเนาะพี่น้องเนาะใหญ่มาใหญ่ขึ้นมาพี่บันจะได้ทั้งเป,นเ,ปนเตรียมแบบกอ้อแล้วบอ่อนเตรียมไปเพื่นเตรียมไปเพื่อนเนาะโอ้เตรียมไ้เพื่อน <c oughs> อเ,เพื่นจะไม่ <c oughs> อยากลงไปคนเ <c oughs> นาะเนาะนับบ่มาดีเลยแย <c oughs> ่างกทั้งเราแตะเปื่นเห็ดแต่เศร้าเลยลายเลยลายอะไรนี่เนาะ แต่เมื่อวานนี่ผ <visor: S 1> ู้เมื่อ้านนั่นนี่รับอ่ามต้องจับกรซเนาะันคืนเนาะโดยแมนโอ้ยคนจับที่ารกอะไรกะอากาศอากาศมันหนาวเลยออกกําลังกายนอยนึงเนาะโอ้ในกล้ามเลยเนาะในกล้ามเลยที่หนุ่มเลย้เออ เพิ่นจะมาเอาล้อเอพิ่นเด้อ้าวน้องเนงบบาะกราบสวัสดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขูสู่คนเนาะหรือว่าสิเป็นพี่น้องฟังลาวฟังไทยทั้งต่างประเทศกะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวสาลีต้นพออีกแล้วพี่น้องเนาะอ้าวพี่น้องเนาะมื้อนี้กะมาอยู่ที่หน้าบ้านเฮือนซานของเอ้ยแต๋วเด้อพี่น้องเนาะอาตูมามื้อนี้กะสวยแน่พี่น้องนพอดีว่าเดินทางมาสวยแน่พี่น้องนมื้อนี้ะาอาต เตังเด็ยงูงูยังเหาะสบายดีเด้อนาะทังเ้เตวพี่น้องเลยย้อบอด้วยเนเอนัน้อเนยยอบอกนลยยอบกไม่ใช่เลยตรมุนบลอแรกแพี่น้องเนาะทั้งเ้เตวคุณไต้แต่เศ้าคุณบอนี่คุณตะวานเลยโอ้หแล้วห่แล้ว

หากแล้วเนาะโอ้คนสุณคนขึ้นเท่งไม่เท่งด้วยเ่เนอะอือเอ้แบดเวลาแบดแบด,บดทั้งพอสร้างเนาะเป็นกอเหล็งกะสีได้อันกอสบายอีสิเนาะไ่ต้องขึ้นเรน็นึ้นเรน็เรนลงนะอูวคือคือคือขอท่าขอท่าเนาะก่ <c oughs> ใส่ทรงมือ ขมว์ใส่นี่คือว่ายมันนั่นเนาะมันสีนบาดมือมน,นี่ระวัง่างจับกะระวังแน,นะนะ่นะเนาะอ่ามงงอตอดมือก็มีไเ้เนาะ <c oughs> โอ้ยขระวังนะใส่ก็ออยังพี่น้องเนานะไม่งอนี่ตบก็ไดเนาะอ่ต้มากกระบกนรองะเยบเนาะหมากกระบก่าอย้เสืผากินะามกระบกอย่เนาะกินอะไแหบคอกินอะไแหบคอ Những là nữa, mày a cạo đâu rồi, rồi đôi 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 sai đôi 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 อตะกร้าตะกรอนน้องน้องซ้ายเออแตวอยู่ใช่ใช่เลยหวานเมียเพิ่อนเอาเมียเพิ่นกับมานาบ่เพิ่นมาเด่นบ่คือมาจากไหนเพื่อนมาจากเมย์มายามเมย์มายามแต่ว่าเพิ่นยังสิไปเฮ็ดเวบยงานเพื่อเก่าอยู่บ่โอ้ิ่นลามาแปะไว้โทรศัพท์เยอะเงาะก็ต้องแปะนี่ไว้ hai đứa hai đứa hai đứa thịt đứa hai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  nó hai đứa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  hai rồi rồi chắc pí ăn thằng nòng ơi hả sao bài rồi rồi sao bài pì nó rồi rồi nòng nó ก่อนไตะเกนเห็ดเวียยื่อเฉยเอย่วนเมียเพิ่นอยู่อยู่วันเมียเพิ่นอยู่เอ่ยองหปักซองกซองเดนนาปองนะฮน้ัดงซองนกซซื้อว่าจะไเนาจะซื้อพูน้อพูน จักปีแล้วเนาะจักปีแล้วสาวเนาสาวสี่สสปีอ๋อมาเยี่ยมมาเยี่ยมมาหยามเนะอื้อยเนาะโดยโดยโดยที่ตังเลยอ่าเจ้าสาวสี่ปีทูลเนาะยี่ท้อกินได้ลนะเบือ่อเนี่ยไห้กินมาเนี่ หัวใครหัวอไอใแล้วเนาะทั้งทีมงานเนาะเริ่มมาหลายแล้วบ้านเนาะกาส์ซีมวนซึนคือเก้าแล้วบ้านเนาะผู้ดีพักหนึ่งทั้งทีมงานก็ขึ้นไปนักซีโปรกันเลยเนาะอีกเจ้าน้อยกะตัางวัร์ดซีกะผู้แล่มันสุกกับซีขึ้นเซียโปรด้วกันเนาะตัวสบายดีเด้อเนาะทั้งเมาคุณเฟย Nó nhòa bóc bọc trong căn đứa Nhòa đỉnh bóc bộ Rồi, rồi, rồi Ngoài phần Hãy coi hà cho nè Hà như thế Chắp con người coi bó. oh, à, yeah. oh. nè Có gì nhòa đỉnh bóc nó, phiền cắn Có những mấy bóc tọt mấy mấy này Thì như thế này Thì đi Theo mày ra nó Lặng nó เพื่อนเอาหน้าไปเลยเนาะเอาเอาเป็นหน้าบ oh, ่เอหน่าละหาเนาะทีเดียวเนาะคอยบันเอาบันเจ้าอันนี้นะฮะมันใกล้โอ้หน้าละหาเนาะแต่แต่สะดวกเนาะขว่าจะ้งห่อดิเออเพิ่นเก็บมาแต่มองหันเนาะพี่น้องเนาะใหญ่มามใหญ่ขึ้นมาพี่บันเป็นจังไงทั้งเพื่น เตร Station ียมแบบกอแลบ่เตรียมไม้เพ่อนเตรียมไม้เพิ่นเนาะเตรียมไ้เพิ่นเพิ่นจะยากลงไปคนเนาะเนาะมาดีเลยแ้ทังเ่ปหแต่เศ้าลลายลายนั่นเน่เนาะแตบานีู่บันอนั้นนี่ครับอ่า มัต้งจับป้มคือนาะโดยแม่โอ้ยคนจะจับเร่อคะไรกัอากาศอากาศมันหนาวเลยเลยออกกําลังกายนอยนึงเนาะโอไกล้ามเลยเนาะไกล้ามได้พี่น้องเลยไปถาด้อมันทับมือด้เออนลจะมาเอาล่อผลได้ วันทะเลพึ่งจะดได้ลายก้อนไนได้หนินนนนเนาะได้แถวนึงได้เจ้าเนาะคือว่าข่อยตัวคือเอนะียงว่ามึงเลยแม่นบ่ะข่อยตาเคี้ยวเนาะเอนะเียงมื้ยเลยได้อยูนะ่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ผู้นั้นคนงานผู้นั้นเป็นวันทะเลนี่นะฮะผู้น,น่ะ เป็นทั้งน้องา้เนาะโอน้องายของชาวเตน้องายเป็นบ่นี่อามาตกรอนบ่เห็นเนาะมาสอมื้อเเป็นมาไใส่กเราถามเป็นยั่ไ้ามาแต่ปากซองบ่ปากซองบ่สบายดีเ้อเนาะเหเ็งานบ่ไซอ๋ไปซูเมียอ้ไลรอยู่ไก่เนเนาะ ปักทอ่องอายุทาบสี่ปีบอลไป<อ>โดยหลานไทยบางลาดมันจินทาบสี่ปีทางน้องเพื่อกำลังมามามา,มมา,มา,มมาได้จังมือเลยสองสามมือ,องสามสสามือแล้วม,มามาพูดีเพราะไม่รูปเมียไม่ได้มานำบ<ม>่มาั่งกันเลย คนไปคนมาจาักมองนานนะพี่น้องไงเนาะข้างบาซารีก็จะได้แถวนึงรได้เลยจนั่งอะไรได้เนาะโอ้โหเลี้ยงว่าอยา่พวกข้างพอซาขึนม,มาเห็ดมาเลยจะได้ง่ายเน,ะเนาะการจัดได้ง่าย,เ,ยเลยพอเลี้ยงเสร็จเลยเนาะไปเลยไปทางพอสร้าขึ้นไปทีลงเฮียนตัวนีนโอ้ไปที่ลุงเฮียนบ่ามือเนี่ยแมนลุงเฮียนประมาณอ่าเดีเ๋ยวไปข่ามาซีฮามือถ้าเกิดเตียวว่าประมาณนี้ ตอนนี้กำลังทีคานทีคานทึงใช่ปะทคานทึงโดยทีคานทึงนะอ้หามือเพื่นจะสิเลี่ยวเลยล่ะเนาะได้มาเรื่องการทั้งเืองในเดียวต่อสูวาแรงตวเองพอแล้วถึงแวเนาะตกวยเยะมหินยาดอย่าน้ไม่งอยานบ อ่นี่ไรปลเาองบ่อจะเหือเตะ่กันอ่้นรอบเราะแต่นี่คือห้อนอยู่เหอนบ่อแนี้ไขมันละลายบานโอหแจลายเนาะวนเอยไปกองงาเนเลเนาะลองบ่ออันนี้ไม้เยนบ่อแมนเมนมารวยคนพุนบ่อผลทนพุ่ไมหเนาะได้ได้ได้เนาะ่นก็ได้เนาะเ๋อ

สบีเด็กชกเขาเลยวันนี้ชกเขาชกเขาในบล็อกนั้นเพิ่อที่อยเลยจับลา่ามนั่นเลยโอ้โดยโดยโดยเนาะพอดีว่าหากกระเคยคนทั้งวัสดีก็จะเลยย่านมี่ไม่นี่มือแน่จะน้อยเนาะโอเคโอ้ ลาอันเอาญาถามเนาะมาลามาจากมือเจ้าน่าเลยบ่โดยอาทิตย์นึงทิตย์นึงอ๋อโดยๆโดยโดยสบายดีเด้อเนาะโดยโทางอาจารย์ลาน้องคเนาะคนอินบ็อกกับป้าบุญเยพี่น้องเอ้ยมาจกมือแล้วป้าบุญเยอยู่นี่มาถามม4มื้อนี้มื้อมื้อนี้แหละเนาะโดยอ มันบ่ได้สิขึ้นเลยนะขึ้นขึ้นอยู่บ่ว่ามื้อวันศุกร์นี่เนาะขึ้นอยู่โอ้ไปเหนือไปจักเทื่อล่ะเจ้าเป็ยังบ่เคยไป่ยบครั้งแรกบ่ครั้งแรกเลยแรกา2ซาลี2เทื่อ2เทื่อมื้อมันุกอ2เทื่อมื้อันุกนี่เนาะโดยที่2เนาะแม่นๆที่2เนาะทางเฮาก อีบดอนดอกพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้ไปคือกันแหละเฮาก็ด้พี่น้องโดยก็สิได้แจ้ง FC อีกนึงว่ามือใดสิได้เดินทางนเนาะโดยโดยเพิ่นก็หาก็ลงมาได้เนาะแม่นเฮาก็ลงมาได้2มื้อนีแหละติดตามเพิ่นอยู่เนาะ2ได้2มื้อแล้วทางจะไปอีกแล้วนี่สิอยู่บ่ได้แล้วนี่ไปแล้วก็ได้โดย้ยังบ่ได้ลงมางานอ๋อโดยๆ หุ่นพอน้ำมองนี่จนเบิดแห่ nó, น้อง nó เนาะค่อยโยน nó, nó มีมีลูกจะคนณจะคู่หนึนน่งลูกสาวเนาะอ๋อจักรปีเนาะลูกสาวหาปีซื้อว่าจะไะไเนาะลูกสาวลอยไปมาะนะดีเถอะเนาะโดยโดยซื้อว่าจะ,ะจอะไรน้อจะลอยเลยอ๋อโดยโดยแต่ว่าเมียกะอยู่ในเรื่อนของไอเต๋นนาเนาะเล้วเนาะโดยโดยปลานี่ามันนซอยเวียบ ซอ,อยเบียกมาซอยว,ว่าไงคือละเวียกลางานมามาเยี่ยมเอื่อยแล้วก็มาซอยเวียกส่งงานทั้งเอื่อยเลยเนะาะกะสี่ปามานนี่พี่น้องเอ้ยเนะาะกะทั้งน้องเอ๋ยเตียวเนาะเดี๋ยวเล่ยเมียอยู่แถวไหนเนาะเซกองอันปากซองปากซองอย่าง,นนงเนาะซองในนาว่าคือปากซองมหานัลปากซองมหาน้นาปทงนั้น ไปทองเมืองทาปางทองโดยอ๋อโดยๆๆแต่ผู้ดีถามไถทั้งเอ้ยแตวได้ละพี่น้องเอกะแต่เฮากะยังอ่ายังบ่ฮู้ในสัตปานใดเนาะก็มาถามไทั้งตเจ้าของเพิ่นเลยน้องเอ้ยาโดยูอตัวเลี้ยงสายลอยู่วันนี้พี่น้องครามทั้งน้องๆเพิ่นิ นี่ว yup. <sek under S 1> ่านี่เนาะน้ลูกสาวทั้งป่าพูนเนาะนี่น้องพี่้องเลยทังวาดีด้ยอเดยไม่นเอาล้านมาโดยพี่องเนาะ่องนองกต่อกันเลยเนาะทั้งโต๊ะตั้งทั้งเลยเต๋อคีไปเนาะกอได้นนางพี่กว <pper> ่าพี่ไฟเนาะตัวนพี่น้องเลยน้องกา เดียกต่อเว้ยวันนี้อ๋อเอดเป็นงานต่ออะัว้าวกระบอ้า่ากบ่ไเห็นเสียงคือคืออยากเปลี่ยนจากกินกรกบอกไรัะบกวานบ่ เอาตีนบกกันม okay. ันมันๆเนาะเอมันได้เสียงเสียงมันก็เลยแฮบเนาะแล้วว่เสียงวซะนีแล้วติดวัดติดยังอันนั้นซะดอกพี่น้องบ่แม่นเนาะคือบกโดยเแถวบ้านหน้าศิลาอยู่พ่นอเนาะทั้งอาจารย์ลาเพิ่นทําได้ั้เลยพี่น้องเนาะกะสิบกเจ้าก็เก็บก้องจัก่อนพี่น้องเอ้ย วะมื้อนี้มีรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ลูกหลานหลายคนเนาะมื้อนี้เนาะบ่บ่ได้ไปเฮ็ดโรงเรียนบ่มื้อนี้บ่ได้ไปบ่ได้ไปบ่เพิ่นเคยไปเฮ็ดโรงเรียนบ่โอ้ยมื้อนั้นไปยกันคนละไม้ละมือเนาะว่านีก็ไปแต่ว่าโรงเรียนนี่เพิ่นเทคานมื้อนี้เนาะแต่ว่าแต่เพิ่นว่าเทคานถึงแต่ว่าสร้างก็อยู่ฮูแเนาะยโดย คือยังบ่ฮู้บ่คือแล้วแล้วก็สิได้มาดําเนินการอยู่พี่แล้วเนาะอโดยโดยเนาะทางยังบ่ฮู้ายังบ่ฮู้อือโดยเนาะดีว่าบ่ได้มาแต่โดนพี่น้องแล้วก็สิได้มาทําิงานเนาะหรือว่าถามไทยมาเยี่ยมมายามทง อไอ้เตียวนพี่น้องนกกะโอ้ไม่ได้มาหลายมือพี่น้องนกกะมาเยี่ยมาหา,าไอ้เตียวเลยมากระจายคนบล็อกทั้งเอ้ซอยทั้งเอ้เพื่อนเนาะตัวกะซีมว่วนอยู่น้เนาะว่าตัวน้อบวันวนี้อ่าตะกี้มาจากทีมงานเท่า,าะกับขึ้นอ่าชีปูนแน่พี่น้อ,นนนองนกกะหลายคนหลายคนก็เริ่มลงมาแล้วกะอ่าซีเอ็นกันทั้ทงที่เห็นนะพี่น้องนกกะซีเริ่ม มวนน่าเปน้องเนาะนี่หลายผูหลายคนมาถ่ายทำน,น่าพป็นหนองเลย,ยลาซาเพิ่มมาแล้วเนาะ,ะแต่ว่าคนบอกนี่คนได้สามมือว่ทั้งไอเต๋อมือวานี่เดินเดิน โอ้ยันลายูลายนพี่น้องอนยขวดขวดเปล่าว่าน่ล่าแต่เขามื่อก็เย็นแล้วเอน็มเอ็มเอ็มอยนี่อยาสใหาทั้งน้อกินเเนาะพอดีมาทั้งมีทั้งเองพอม่พี่น้องเอฟซีเนเป็นห่วงเป็นห่วยเป็นเอ็มอยแต่ว่ามื่อนัร่ก็ได้บอกก้าทั้งเอ้แตพิ่นแรพี่น้องเนอก้าวทังเอ้แตพิ่นกว่าบกินแล้วเนาะ โดยโดางนอกมันก็เล่นเนาะพอดีว่าทางนอกมันก็มีมูเล่นนคล้าน่เนาะขบาบมมีมูเล่นขึ้น่าแล้วพี่น้องไางนอกมันก็เนาะอยู่กับกระปุแล้วขบามีมูเล่นเนาะโดยะโดันเนยโดยทนพนันมาพนมาก็ให้ คือคือนอกๆเหมืนก็คือว่าเนาะาเห็นมีโมเดลกับบอไฮดอกพี่น้องเลยฮึพี่น้องเลยเนาะเอาเอาหน้ากากที่ได้กอทุคลิปต้องเ่นี้เนาะสบายดีเด้อเนาะประตูเนาะสบายดีเนาะ อ่เป็นน้องน้องกาสาระกันนี่กาเจเดกขาจบคลิปเพียงเท่านี้เด้พอพี่น้องเนาะอ่ะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะคงเป็นพี่น้องกิบซีเบิร์ดสกุูสุขคนเนะาะคำว่าคำจ่าใดว่าวงนโนท์หูหรือว่าวาสุภาพเนาะพี่น้องเนาะงกาต้องกราบขอโทษขออภัยคงเป็นพี่น้องเบิร์ดทุกทุกฐานพี่น้องเนาะอ่ะเจเดกกล่า,ลาวคำ่าสบายดีเนดะ้ออยู่ดีมนะีเฮงเบิร์ดสกุูสุขคนเด้อพี่น้องเนาะสบายดีสบายดีพี่น้องเลย